สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็จบลงไปนะครับการแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องนะครับระหว่างทีมชาติไทย ทีมหญิงนะครับชบาแก้วพบกับทีมชาติเนปาลนะครับปรากฏว่าทีมชาติไทยเราสามารถเอาชนะไปได้2-0โดยนะครับในนาทีที่59นะครับชัชวรรณรอดทองนะครับได้ยิงลูกฟรีคิกเข้าไปอย่างสวยงาม แล้วก็นาทีที่73จิราพรมงคลดีก็ได้ชาร์จจ่อๆเข้าไปอย่างสวยงามครับทำให้ทีมชาติไทยเราสามารถชนะทีมชาติหญิงเนปาลไปได้2-0ถือว่าเป็นชัยชนะที่งดงามนะแต่ว่ากว่าจะได้ประตูเขาก็มาถึงครึ่งหลังเพราะว่าทีมชาติเนปาลเนี่ยเล่นดีครับ เล่นดีมีความสามารถเฉพาะตัวใช้ได้เลยครับความสามารถเฉพาะตัวสูงพอสมควร แต่ว่าทีมไทยเราอาศัยนะครับ ระบบทีมเวิร์กนะครับแล้วก็ ความสามารถเฉพาะตัวเราก็ไม่ด้อยกว่าเขานะเพียงแต่ว่าทีมเวิร์กการแทงบอลการเซตบอลของเรารู้สึกว่าจะได้มาตรฐานนะผมดูแล้วค่อนข้างจะ มีรูปแบบการเล่นที่น่าดูครับก็คงไปได้ไกลครับเพราะว่าเราจะเริ่มต้นแข่งขัน ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกกันปลายเดือนนี้แล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทย ชุดชบาแก้วนี้นะครับก็ให้กำลังใจกันครับ สำหรับนะครับคลิปที่แล้วนะผมมานั่งเล่านิทานให้เพื่อนฟัง <laughs> เป็นความจริงครับเพราะว่า ถ้าเราจะสร้างทีมในลักษณะที่ เล่นดีทีมเวิร์กดีนะครับโดยใช้ตัวผู้เล่นภายในเรา 70-80% นะครับโดยเราต้องการทีมฟิตนะครับต้องการทีมที่มีความฟิตต้องการทีมที่มี passion แต่ระดับฝีเท้ามันมีจริงครับระดับเกมฟุตบอลมันมีจริงเราปฏิเสธไม่ได้เลยเราถ้าเกิดว่า จินตนาการง่ายๆถ้าเราเป็น คนไต้หวันนะ เราไม่รู้จักชื่อนักฟุตบอลไทย เอางี้ดีกว่าเราไม่รู้จักชื่อนักฟุตบอลไทย คือผมอยากให้เพื่อนๆนะลืมชื่อนักฟุตบอลทีมชาติไทยเราให้หมด ทำเสียเหมือนเราไม่รู้จักนักเตะคนนี้เลย แล้วเพื่อนจะเข้าใจทันทีที่ผมพูดในต่อไปนี้นะ ที่เราคิดว่าทีมไทยเราเล่นดีตอนนี้เพราะว่าเราดูไทยลีกและเรารู้จักชื่อฟุตบอลไทยแต่เราถ้าเราเป็นแฟนบอลไต้หวัน นะครับที่ออกห่างไปหน่อยนึง ไม่รู้จักเลยนักเตะไทยเป็นใครบ้างแต่เราเห็นนักเตะไทยเล่นฟอร์มดีครับฟอร์มดีแต่ว่าสามารถต่อสู้ได้เฉพาะนะครับทีมในย่านอาเซียน แล้วก็สามารถเสมอนะครับหรือว่าชนะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะกับเวียดนาม นะครับแต่ทีนี้เราก็ออกไปแล้วไปเจอบาเรนเราก็แพ้เขา หรือว่าไปเจออิรักเราก็แพ้เขาอีก นะครับอาจจะแพ้อย่างสูสีเพราะว่าแท็กติกโค้ชดีโค้ชอิชิมีแท็กติกดีแต่ว่า สามารถเสมอกับบาเรนหรือว่าไปแพ้กับกาตาร์อย่างนี้ครับ แล้วเราก็ไปเฉียดฉิวตกรอบมาอีก แล้วเราต้อง ลุ้นนะครับสุดหัวใจนะในการเข้ารอบฟุตบอลโลกแล้วเราก็ตกรอบมาอีก เราจะอยู่ในวงกลมตรงนี้แหละครับเพราะว่าเราใช้ทีมสมัครเล่นหรือทีมพัฒนาไปแข่ง จะไม่มีทางเลยครับที่จะสร้างข้อแตกต่างนะ นะครับ เหมือนทีมชาติกาตาร์นะ ที่เขาสามารถเป็นเจ้าภาพและนะครับเล่นฟุตบอลโลกหรือจีน ที่เขาสามารถเข้าไปในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ คือมันมีความแตกต่างนะความแตกต่างของการยกคลาสระดับบอลขึ้นเนี่ย ในการแข่งขันกับทีม นะครับที่มีในระดับสูงนะในย่านเอเชีย หรือว่า บรรลุจุดประสงค์เบื้องต้น คือเราต้องการนะครับไปฟุตบอลโลกให้ได้ เพื่อที่จะทำให้วงการฟุตบอลไทยเราดีขึ้น เพื่อกระตุ้นสิ่งต่างๆ ให้มันดีขึ้น แน่นอนครับที่ผมพูดค้างไว้นิทานเรื่องที่เล่าในคลิปที่แล้วนะครับว่า ถ้าเกิดเด็กไทยเราเนี่ย พยายามสปรินตัวนะไปต่างประเทศนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดเกรดแบบนี้นะใช้นักเตะคือพูดง่ายๆว่านักเตะในต่างประเทศนะในยุโรปเนี่ย เขาอาจจะไม่ วิ่งซอยยิกๆเหมือนบ้านเราอะ พูดง่ายๆเขาเล่นโดยใช้ความคิดบ้างนะ เล่นโดยใช้ทักษะบ้าง แต่เขามีคลาสบอลระดับสูง นะเขาใช้ศิลปะในการเล่นมากขึ้น และเขาก็ นะครับวิ่งนะครับลงมาช่วยรับแน่นอน แต่เขาไม่ใช่จอมขยันเหมือนบ้านเรา และไม่พยายาม วิ่งในลักษณะนั้น ที่เราเคยเห็นมาแล้วเราคิดว่าเล่นดี เหมือนนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นที่เข้ามาจากยุโรปนะครับ ตอนที่เขาวิ่งเขาก็วิ่ง ตอนที่เขาเดินเขาก็เดิน แต่พอจังหวะเขา speed ขึ้นเนี่ยคลาสบอลเขาแสดงออกขึ้นมา มันจะทำให้ระดับความเร็วเขาขึ้นไปอีก 3 เท่า 4 เท่า เข้าทำประตูคู่ต่อสู้ได้อย่างน่ากลัว นั่นคือสไตล์ญี่ปุ่นครับ ที่เราเห็นในทีมชาติญี่ปุ่นนะ ถ้าเกิดนักเตะที่มาจากยุโรปสักคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถเข้ากับทีมในไทยของเราได้ เพราะนักเตะที่มาจากยุโรปเล่นเล่นคนละแบบนะ กับทีมสมมุติว่าในตัวผู้เล่น11 11 คนเนี่ยเป็นนักเตะไทยนะที่เล่นสไตล์ไทยเราเลย แล้วก็เราถอดไปตัวหนึ่งแล้วก็นักเตะนะครับจากฝรั่งเศสหรือเยอรมันลงไปคนหนึ่ง นะครับเขาอาจจะเล่น เล่นได้ในลูกที่สำคัญมากๆ เหมือนเอราวันอากาดิเย่เนี่ยเขา assist ได้ในลูกที่สำคัญมาก ในการเอาชนะอิรัก หรือนะครับซินวาแม็กเซสเนี่ยเขาสามารถบุกตะลุยเข้ายิงประตูของ อุซเบกิสถานได้ที่เราเห็นมาเนี่ย แต่นะครับในภาพรวมทั่วไปของเกมเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะไปกลมกลืนกับคนอีก 10 คนในสนามที่เป็นสไตล์ไทย แต่เมื่อถอด นักเตะอย่างเอราวันหรือซินวาแม็กเซสออกมาเนี่ย ก็ปรากฏว่า ทีมไทยเราเนี่ยทำอะไรกับเขาไม่ได้เลย เพื่อจะแพ้แบบรุยด้วย เหมือนกันครับ ถ้าเราเป็นคนไต้หวันมองมาเนี่ย นะเราจะรู้เลยว่านักเตะฝีเท้าอย่างเอราวันเนี่ยแตกต่างซินวาแม็กเซสเนี่ยแตกต่างจากคนอีก10คนในทีม เพราะว่า คนไต้หวันเนี่ยแฟนบอลไต้หวันเขาไม่รู้จักชื่อนักเตะเรานะ เขาไม่รู้จักชื่อ เขาไม่รู้ด้วยว่ากิตติศัพท์เล่นอยู่ในไทยลีกยังไง หรือว่าเคยไปยิงประตูกันสวยขนาดไหนในประเทศ แต่รู้แต่ว่า พอแมตช์ที่เจอขึ้นระดับสูงเนี่ย ที่เราตั้งเป้าว่าเราต้องไปฟุตบอลโลกสักครั้งหนึ่งเนี่ย เราทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราเอานักเตะอย่างเอราวันเนี่ย ลงมาในสนาม8ตัวละ แล้วทำให้สไตล์การเล่นแบบไทยเราเป็นน้ำน้อยในสนามมา ถ้ามีนักเตะอย่างซินอสแม็กเซสสัก8ตัวในสนาม เล่นสไตล์ ที่ไม่ใช่จอมขยันเหมือนเราอะ แต่เขาเล่นในสไตล์ที่มีทรงประสิทธิภาพและทรงพลัง มีความแม่นยำและมีคลาสบอลที่สูง ถ้าเราดึงนักเตะจากยุโรปแบบนี้มาสัก 8-9 ตัวในทีมของเราอะ ทีมเราจะสามารถนะเป็นที่หวั่นเกรงนะของทีมจาก นะครับทาง อาหรับทันที นะเราอาจจะสามารถชนะกาตาร์ได้เลย สามารถชนะซาอุได้เลยนะหรือว่าสู้กับซาอุได้อย่างสนุก นี่คือการยกระดับครับ และสิ่งนี้ไม่ใช่การไปทางลัดนะ แต่มันเป็นการที่เราควรจะไปเพราะนักเตะทั้ง8ตัวที่นำมาจากยุโรปเป็นคนไทยทั้งหมด เขามีสิทธิ์จะเล่นทีมชาติไทยด้วย เมื่อแนวโน้มวิธีการเล่นของทีมชาติไทยเปลี่ยนไป นักเตะที่เหลืออีก3คนเนี่ยก็ต้องสปรินตัวที่จะเล่นให้เข้ากันกับระบบใหม่ และนอกจากนั้นนะ นักเตะในไทยที่ยังไม่ติดทีมชาติก็จะเริ่มตระหนักและเปลี่ยนวิธีการเล่น เขาจะมีการเลียนแบบมันเกิดขึ้น และถ้าเกิดส่งออกนอกได้หรือมีมูลค่าได้ ทั้งเอเจนต์นักเตะทั้งสโมสรต้นสังกัดในไทยก็จะได้รับผลประโยชน์สูงขึ้นไปด้วย จุดนี้มันจะดึงขึ้นเป็นระบบครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่า เรานะ ส่วนใหญ่แล้ว เราจะมีอาการที่ ใช้นักเตะที่อยู่ในไทยเราเนี่ยเต็มสนามไปหมด และเราจะเปิดโอกาสให้นักเตะที่มาจากยุโรป ที่เป็นนักเตะไทยเนี่ยลงในสนามเนี่ย น้อยตัวมาก ลงมาน้อยหรือ นักเตะจากยุโรปต้องมาเล่นให้ได้แบบไทยๆก่อน เพราะจำนวนที่เล่นอยู่ในสนามเนี่ย8ตัวนี่เล่นสไตล์ไทยหมดเลย นะนักเตะที่มาจากยุโรปคุณจะต้องมาร่วมซ้อมกับทีมยูเราก่อนร่วมซ้อมกับทีมสมัครเล่นเราก่อน จนคุณเล่นเหมือนเราอ่ะเราถึงจะให้คุณลง นี่คือกำแพงครับ นี่คือกำแพงที่มันจะสาปเราอีก50ปี100ปีให้เราแข่งกับเวียดนามอยู่แบบนี้ ทั้งๆที่นักเตะเราศักยภาพนักเตะเราที่ยุโรปมี ถ้าเราตามตัวนะเอราวันกาเดเย่ นะตามตัวพาเช่มานะตามตัว พิรวัตรฟินบาวตามตัวได้หลายคนนะ ที่ผมอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่ได้สำรวจขนาดนั้น เพราะว่ามันมีจริงครับมีนักเตะเราอยู่ในยุโรปเยอะจริงเราต้องไปดูว่าใครสามารถจะเล่นคือจริงๆแล้วถ้านักเตะนั้นไม่เฉียบขาดจริงๆนะ ทั้งทีมนะถ้ามีอยู่8คนนะ เล่นสไตล์ฟุตบอลระดับสูงจริงๆอะ จะสามารถเล่นได้ตั้งแต่ เกรด A ไปจนถึงเกรดพรีเมียมร่วมกัน8คนได้อย่างดีเลย แต่มันน่าเสียใจมาก ที่นักเตะบางคนทำไมถึงเล่นอยู่ในฝรั่งเศสดี บางคนเล่นอยู่ในเยอรมันดีบางคนเล่นอยู่ในอังกฤษดี แต่นักเตะนั้นพอมาเล่นกับทีมในไทยเราเนี่ย ทำไมดูเหมือนเล่นไม่ดี เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าทั้งทีมมีแต่นักเตะไทยเล่นสไตล์ไทยทั้งทีมเลย สไตล์เขาก็เลยเป็นเรื่องแปลก เซนส์ฟุตบอลไม่ทันกัน พอเซนส์ฟุตบอลไม่ถึงแฟนบอลหรือว่าโค้ชบางคนก็ตีความว่าเขาเล่นไม่เข้ากับทีมชาติไทย หรือฝีเท้าไม่เท่ากับเด็กไทย เพราะเราอยากจะวนอยู่ในอ่างไปอีก50 ปีไง แต่ถ้าเราตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะ เราไม่ได้นักเตะในเกรดนะครับคล้ายๆกับมาราโดน่าหรือในเกรดและลักษณะโรนัลโดมาเนี่ย ต้องเกรดนั้นเลยครับถึงจะสามารถเล่นกับทีมชาติไทยได้ ถึงจะสร้างความแตกต่างเลี้ยงเดี่ยวกระชากลากเลี้ยงเข้าไปยิง นะครับ แล้วถ้านักเตะ ที่มีฝีเท้าในระดับที่มั่นคง แต่เขาไม่สามารถจะเข้ากับระบบทีมชาติไทยได้ เพราะว่าทีมไทยเราเส้นบอลไม่ถึงเขาอะ เราก็มองว่าเขาเล่นไม่ดีเลยครับเขาเล่นไม่ได้เท่ากับเรา เพราะฉะนั้นตัดปัญหาง่ายๆครับสำหรับผมนิทานของผมเนี่ย 80% ต้องเป็นนักเตะเกรด A ระดับ J1 ขึ้นไปถึงลีกยุโรปเท่านั้นครับในทีมชาติไทย ที่เหลือนะอนุโลมได้ประมาณ 20% ที่เอาจากบ้านเราขึ้นมาได้ เพราะว่าระดับลีกของเราระดับฟุตบอลภายในของเราเนี่ย ยังสู้เจลีกไม่ได้ยังสู้เมืองนอกไม่ได้ง่ายๆเลยครับ ถ้านักเตะเกรด A เนี่ยเขามาเป็นน้ำน้อย ยังไงมันก็ไม่เด่นในทีม ยังไงเขาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับคนจำนวนมาก 80% ในทีมไทยของเราได้ เพราะฉะนั้นต้องเป็นการตัดสินใจแล้วครับ หรือเราจะหลอกตัวเองไปอย่างนี้เรื่อยๆ ไปอบรมไปพัฒนานะไปเชื่อมสัมพันธไมตรีทำ MOU ส่งโค้ชไปอบรมนะครับ ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงเราไปดูงานที่ญี่ปุ่น ไปดูงานที่เกาหลี ไปดูงานที่อังกฤษ กลับมานะครับ ก็มาพัฒนาภายในกัน จับเด็กไทยมาเต็มทีม นะแล้วก็เอานักเตะเกรด A ที่ยุโรปเนี่ยเอาไปซ่อนไว้ นะครับ ไม่มีโอกาสประชาชนไทยไม่มีโอกาสเห็นฝีเท้า พอเอาเขาลงมานะก็เอามาลงมาแค่ตัวเดียว ระบบการเล่นยังเป็นไทยอยู่ ไม่สามารถจะส่ง ไม่สามารถที่จะเล่นได้กับเพื่อน เพราะว่าเซนส์ฟุตบอลในทีมเนี่ย 80%เนี่ย ไม่เข้ากับนักเตะที่เขาอยู่ในระดับสูง เพราะฉะนั้นตัดสินใจครับ ง่ายๆ ยอมรับครับ ยอมรับครับว่านักฟุตบอลในบ้านเราเนี่ย เป็นเกรดที่ยังต่ำอยู่ คนไต้หวันนะ คนรัสเซีย คนจีนเขาไม่รู้จักนักเตะไทยเราเลยครับ เขารู้แต่ว่าเล่นแบบนี้แหละ เล่นแบบนี้แหละ มีโอกาสจะชนะได้อยู่ นะยังอยู่ในระดับค่อนมาทางต่ำในระดับเอเชีย เราจะอยู่แบบนี้เหรอครับ ถ้าเราไปศึกษานะไปอบรมมา อะไรก็ตามแต่เรามาเอามาพัฒนาเด็กภายในเราครับ พัฒนาไปเลยครับ พัฒนาให้เต็มที่ แต่มันมาสุดตรงไหนรู้ไหมครับ มันมาสุดตรงว่าเราเอาเด็กไทยเราขึ้นมาติดทีมชาติเต็มไปหมด โดยที่ฝีเท้ายังไม่ถึง และเด็กเหล่านั้นก็จะหลงคิดว่านี่คือระดับสูงสุดแล้ว เขาไม่รู้ว่าเหนือฟ้ามันจะมีฟ้าสูงขึ้นไปอีกเยอะ นะมีนักเตะที่อยู่ในยุโรปที่เขามีคลาสบอลสูงกว่านี้เยอะ และเราก็พยายามดึงนักเตะไทยในยุโรปของเรา มาคลุกคลีมาร่วมซ้อมเพื่อจะให้เขาปรับวิธีการเล่นให้เหมือนกับเด็กไทยเรา ถ้านักเตะคนไหนนะสมมติว่าเอราวัณกำลังจะขึ้นชุดใหญ่ลียงเนี่ย จากการซ้อมกับแชกีซ้อมกับ หลายๆคนที่นั่นน่ะต้องมาปรับ speed บอลมาปรับฝีเท้าเข้ากับเด็กU23เราเนี่ยกลับไปเขาแย่แน่ครับ นอกจากเอราวัณจะรู้ทัน นะแล้วเขาค่อนข้างที่ต้องบาดลงข่มกลืนแล้วในการเล่น ต้องแสดงฝีเท้าเนี่ยให้ได้เท่ากับมาราโดน่าแสดงฝีเท้าให้ได้เท่ากับ นู่นแหละครับโรนัลโดเลย นะครับเลี้ยงกระชากลากเลื้อยให้ขาดลอยไปเลยเนี่ยคนไทยถึงจะเห็นเพราะว่านักเตะทั้งทีมเนี่ยเล่นคนละสไตล์ของเขา เพราะว่าเกรดฟุตบอลของเพื่อนๆที่เล่นในทีมถึงแม้จะอายุมากกว่า 2-3 ปีแต่เกรดฟุตบอลยังสู้เขาไม่ได้ เขาก็ต้องปรับตัวแหละครับส่งบอลไป นะครับ speed บอลเพื่อนไม่ทัน หรือวิ่งฉีกไปเพื่อนไม่รู้ว่าจะวิ่งแบบนี้เยอะแยะครับ ในระดับฟุตบอลที่เอราวัณซ้อมอยู่กับลียงอะ กับเด็กU23เราเนี่ยคนละฟ้ากับเหวเลยครับ คุณจะเอาอะไรไปเทียบกับแชกีกับเนมันยามาติสเหรอครับเขาเป็นนักเตะแมนยูเขาเป็นนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสที่ซ้อมอยู่กับเอราวัณแล้วเด็กเราเด็กU23เนี่ย เป็นยังไงครับ คุณเป็นนักฟุตบอลคุณน่าจะคิดได้นะจะซ้อมยังไง แต่ก็ต้องซ้อมเพราะว่าประเทศไทยบอกว่าเราเป็นน้ำน้อย ผมบอกเลยครับว่าต้องทำให้นักเตะที่ยุโรปเป็นน้ำมากให้ได้ในทีมชาติไทย เหมือนกับทีมชาติอินโดนีเซียซึ่งตอนนี้เขามีลุ้นไปฟุตบอลโลก นะครับถึงแม้ว่าเขาใช้วิธีผิด ก็ไม่เป็นไรครับแต่ผลลัพธ์เขาได้แต่ของเราไม่ได้ทำแบบเขานะ ต้องใช้นักเตะในยุโรปเป็นน้ำมากคือ 80% ต้องเป็นนักเตะนอกทั้งหมดครับ นี่คือทางออกของทีมไทยแล้วมันจะดึงทุกอย่างขึ้นเอง ระบบภายในของเราจะปรับเองครับ แต่ถ้าเราไม่กล้าเปลี่ยนแปลงสักทีเราก็จะอยู่อย่างนี้ไปอีก100 ปีครับ อันนี้นะครับเป็นการสรุปนิทานในคลิปที่แล้วให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนตอนนี้ท่านไม่ต้องห่วงว่าที่ยุโรปเรามีนักเตะที่เป็นนักเตะไทยอยู่ต่างประเทศที่เป็นลูกไทยลูกครึ่งเนี่ยเยอะหรือเปล่าเยอะครับเยอะมากด้วยเพียงแต่ว่าเราไม่เคยทำสำรวจและเรา conservative อนุรักษ์นิยมเพียงแต่อยู่ในประเทศไทยเรามากว่า30 ปีแล้ว โดยเรามอง Japan Way ว่าเป็นการพัฒนาเยาวชนขึ้นมาในรุ่น U17 ส่งต่อมา U20 ส่งต่อมา U23 และขึ้นทีมชาติไทยชุดใหญ่นะ นั่นเป็นความคิดที่ผิดครับ เราถึงวนอยู่ในอ่างมา50 ปีไง เปิดหูเปิดตาบ้างครับ ว่าทีมชาติที่เขาประสบความสำเร็จในระดับเอเชียเขาทำกันยังไง แล้วเขาทำแบบนี้ทั่วโลกครับ และสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือการอ่าน Japan Way ให้ขาด ผมไม่อธิบายในคลิปนี้ครับเพราะมันยาวนะผมอธิบายสั้น วันนี้ผมมาเล่านิทานสั้นให้ท่านฟัง นะครับ ท่านเห็นหรือไม่ครับว่านิทานของผมเนี่ยมันไปสู่บอลโลก และเป็นสิ่งที่คนไทยจะต้องทำ คณะกรรมการแค่ไม่เกิน10คนหรอกครับ นั่ง search คอมพิวเตอร์ทั้งวันครับทำ war room เลย เรียบเรียงรายชื่อสโมสรทั่วโลกมา ฝรั่งเศสมีกี่สโมสรเอามาให้หมด ทุกลีกเขาอะ เรามาจัดเกรดครับ ทำเป็นแผนนะครับ คือต้องเขียนโปรแกรมขึ้นมาเลยแหละ ในการที่จะกลั่นกรองเรื่องนี้ ตัดเกรดครับสโมสรในลีกเอิงเกรด A นะครับ บุนเดสลีกาเนี่ยเกรด A ครับพรีเมียร์ลีกเกรด A อันไหนเป็น A บวกแล้วครับ อันไหนเป็นพรีเมียม แล้วทีนี้ทีมในลีกวันเขาเนี่ยคือเกรดพรีเมียม ในลีก2นะครับจะเป็นเกรด A ได้หรือไม่ ระดับสโมสรถึงหรือไม่ ทำโปรแกรมนี้ออกมาครับ แล้วก็ทำโปรแกรมเกี่ยวกับนะครับการลงแข่งขัน นะครับ การทำประตู speed บอลอะไรทุกอย่างอะที่เป็นฐานข้อมูลนะ ของนักเตะเหล่านั้น ตัดเกรดอย่างวิทยาศาสตร์ และทีนี้นำนักเตะเหล่านั้นเข้ามานะครับ ให้โค้ชชั้นยอดอย่างอิชิ หรือใครก็ตามแต่ที่สามารถนำทีมชาติไทยไปสู่ระดับเอเชียได้เนี่ย เป็นผู้นะครับฝึกซ้อมทำการแข่งขัน และจะต้องไม่ทำแบบในระบบ dream team นะ และต้องไม่มีระบบเครือข่ายในลักษณะที่มองลงไปชุด เล็กแล้วก็ดึงขึ้นมาไม่เอาครับ แบบนั้นระบบลูกรัก ระบบพึ่งพาอาศัย ระบบเด็กเส้นที่ท่านพูดนั่นแหละต้องยุติ จะต้องคัดเลือกเด็ก จากโปรไฟล์และเกรด ฝีเท้าเท่านั้น ถ้าเด็กไทยขี้เกียจไม่ขยัน เด็กไทยภายในขี้เกียจไม่ขยันก็ไม่ต้องให้ติดทีมชาติครับ แต่ถ้าขยันในระดับพี่เจในระดับ ของสุพนัทเนี่ยที่เขาไปค้าแข่งอยู่เบลเยียมกลับมาเนี่ย นะครับเขามีความสามารถมากพอ นะครับ ไปติดเจลีกได้นะ ต่ำกว่าเจลีกหนึ่งอ่ะไม่ต้องให้ติดทีมชาติครับเอาเฉพาะนักเตะที่เล่นอยู่ในเจลีกหนึ่งต้องเป็นตัวจริงด้วยติดทีมชาติ ถ้าแพ้เป็นตัวสำรองหรือเจลีก2ไม่ต้องเอาติดทีมชาติครับ ต้องแบบนั้นเลยครับ นักเตะทุกคนจะได้สปรินตัวขึ้นมา ถ้าทำไม่ได้ตามกฎเกณฑ์นี้ถือว่าฝีเท้ายังไม่ถึง ถ้าเราอยากจะชนะทีมอย่างซาอุ ชนะทีมอย่างอุซเบย์ต้องทำแบบนี้ครับ และนักเตะที่ผมกล่าวมาทุกคนไม่ใช่ทางลัดนะ เราไม่ได้ไปซื้อตัวฝรั่งมังค่ามาเตะนะครับ นักเตะไทยในต่างแดนทุกคนเนี่ยเป็นคนไทย100%ตามพรบสัญชาติ กฎหมายไทย100%ถ้าเราไม่ปฏิบัติต่างหากครับ เป็นการนะครับไม่ปฏิบัติในหลักสิทธิมนุษยชน ไม่ให้สิทธินะครับในความเป็นพลเมืองไทยแก่บุคคล ที่สมควรที่จะมารับใช้ชาติ ตรงนี้ต่างหากครับที่ท่านทำผิด และทีมชาติไทยชุดใหญ่จะต้องเป็นเอกเทศ ไม่มีใครเข้ามายุ่งเกี่ยวได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้ธรรมนูญฟุตบอลของสมาคมครับ เขาต้องอยู่ภายใต้ฝ่ายเทคนิค และฝ่ายเทคนิคของเราต้องเข้าใจความลึกซึ้งของระบบการสร้างทีมระดับโปรแบบนี้ นะครับ ถ้าเขียนไม่ได้ผมจะเขียนให้ นะครับ <laughs> อันนี้เป็นนิทานนะครับ ขอจบนิทานแค่นี้แหละครับ
Positiv, ฉันเป็นแฟน ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินทร์สปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์
I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants.
ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินทร์สปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวัณอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์ Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils aux Thai War Elephants.